สวัสดีค่ะวันนี้หมีเป็ดจะพาไปเที่ยวฉะเชิงเทรานะคะหมีเป็ดเคยทำ50 ของอร่อยร้านฉะเชิงเทราเอาไว้นะวันนี้เราจะตามมาเก็บร้านเดิมที่เราชอบ แล้วก็จะไปลองร้านใหม่ที่อยากจะกินด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าผลมันจะเป็นยังไง ไปดูกัน ชิมหมูสะเต๊ะร้านผู้ใหญ่ศรีหมูสะเต๊ะบางปรงนะคะถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ยร้านจะอยู่ก่อนทางถึงตลาดท่าไข่นะคะเราแวะซื้อหมูสะเต๊ะก่อนชิมเปล่าๆไม้ละ8 บาท นุ่มสุดๆไปเลยนุ่มหอมเครื่องหอมผงกะหรี่มากๆมีติดมันหน่อยๆด้วยหอมกลิ่นเตาถ่านถ้ากินเปล่าๆเนี่ยรสจะหวานอมเค็มหอมเครื่องอ่อนๆนะคะจะลองชิมคู่น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มหอมถั่วหอมเครื่องแกงรสก็จะเป็นแนวเดียวกันคือหวานมันไม่ค่อยเค็มนะคะต้องอาศัยอาจารย์ช่วยถ้าคนไม่ชอบหวานนะหวานอมเค็มอ่อนๆหวานมันหอมถั่วหอมผงกะหรี่ทีเด็ดของเขาคือหมูนุ่มชิ้นหนาเต็มปากเต็มคำร้านหมูสะเต๊ะผู้ใหญ่ศรีนะคะเปิด 6 โมงถึงบ่าย 3ปิดวันจันทร์นะคะถ้า walk in มาซื้อได้ไม่เกิน20 ไม้นะคะถ้าจะซื้อมากกว่า20 ไม้เนี่ยแนะนำให้โทรมาจองก่อนล่วงหน้าที่จอดรถจอดได้หน้าร้านเลยแต่ว่าเราเนี่ยไปจอดที่วัดบางปรงนะคะเดินมานิดนึงใกล้ๆกันเลยโค้งมาก็จะเจอเดี๋ยวหมีเป็ดใส่พิกัดเอาไว้ให้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไก่สับเจ๊เล็กนะคะเอาคร่าวๆก่อนกันลืมก็คือไก่สับรวม150หมู3ชั้นสับรวม150เหมือนกันรวมนี่คือรวมมีเครื่องในหมูเครื่องในไก่นะคะวันนี้เขาจะมีเวทีร้องเพลงสุนทราภรณ์กันด้วยเราก็เลยหลบมาอัดตรงนี้ไก่ต้มเด็ดตรงหนังไก่ที่มันเด้งๆกรุบๆอะค่ะมันจะไม่ใช่หนังไก่ที่เละเขาจะเป็นหนังไก่ที่ตึงๆเด้งๆแต่พอกัดเข้าไปอะไขมันไก่มันแตกโผล่ออกมาเขาจะไม่ได้เลี้ยงแบบอุตสาหกรรมเลี้ยงด้วยข้าวเปลือกแบบวิถีชาวบ้านเลยเนื้อจะแน่นหนังเด้งกรุบแล้วก็จะมีรสเค็มอ่อนๆมันเรียบง่ายมากเลยนะกินกับข้าวเปล่าๆก็อร่อยแล้วอ๋อที่เด็ดอีก2อย่างก็คือน้ำจิ้ม2อย่าง ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำจิ้ม2อย่างน้ำปลาพริกน้ำส้มใส่เต้าเจี้ยวนะคะพริกน้ำส้มใส่เต้าเจี้ยวหอมกลิ่นเต้าเจี้ยวชัดมากตัวพริกน้ำส้มมีความเผ็ดอมหวานได้ความเค็มมาจากเต้าเจี้ยวคนชอบรสจัดน่าจะชอบอันนี้ออนชอบพริกน้ำปลาเพราะว่าหอมมะนาวมากหมู3ชั้นจะเป็นหมูเนื้อแน่นเรียกว่า5ชั้นน่ะมีหนังมีไขมันมีเนื้อมีไขมันแล้วก็มีเนื้อเยอะๆเนื้อแน่นมันนุ่มละลายหนังหมูนุ่มเด้งไม่เหนียว ตับไก่ก็อร่อยนะคะ ส่วนเครื่องในหมูตัวไส้จะมีกลิ่นพะโล้อ่อนๆแต่ตับหมูก็จะไม่นุ่มเท่าตับไก่อะก็แล้วแต่คนชอบนะคะจะสั่งไก่ล้วนก็ได้หรือว่าไก่รวมก็ได้วิธีกินก็คือเราไปนั่งที่โต๊ะนั่งรอแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาถามเราเองว่าเอาอะไรนะคะคนมารับออเดอร์ก็ใจดีร้านเจ๊เล็กไก่สับอยู่ที่ตลาดท่าไข่นะคะที่จอดรถหายากเราไปจอดที่ตลาดบ่อบัวกดพิกัดไปจอดตลาดบ่อบัวแล้วก็เดินมานิดนึงก็ไกลเหมือนกันเปิดตั้งแต่ 8:30 ถึงบ่าย 3นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมาบ่ายโมงก็มักจะเหลือแต่ไก่เดี๋ยวไปร้านต่อไปกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอคิว ร้านปักหม้อเจ๊ติ๋มอยู่นะคะเจ้าเก่าดั้งเดิมอยู่ที่ตำบลพนมผ่านไป2ชั่วโมงเรายังนั่งรอด้วยความอดทนเพิ่มมาคือความลุ้นระทึกว่าจะพอให้เรากินไหมนะคะตอนนี้จะบ่าย 3แล้วนะจริงๆแล้วร้านปิดบ่าย 3แต่เราคือล็อตสุดท้ายผู้โชคดีที่ยังเหลืออยู่นะคะ
<coughs> เพราะว่ามันเยอะ
ว้าวสุดยอดอิ่มแล้วนะคะร้านปากหม้อเจ๊ติ๋ม ขับรถมา40นาที รอคิวอีก2ชั่วโมง <laughs> แต่ว่าพอกินเสร็จแล้วมัน happy เนาะ
เพราะว่าป้าเขา energy ดี
ใช่
เขาไม่มีความขุ่นเคืองใดๆ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อย
เป็นคนที่ใจเย็นมากๆทำได้ยังไงอยู่หน้าเตาร้อนๆแล้ว ทุกคนลุมล้อมอ่ะแล้วก็คิวแล้วก็ไหนจะแบ่งความจำว่าตักให้ใครไปเท่าไหร่ใครมาสั่งเท่าไหร่ตอนนี้เรากำลังบึ่งกลับไปที่ประดิษฐ์โภชนานะคะหลังจากกินป้าติ๋มปักหม้อเสร็จป้าติ๋มป้ายาศิริเบเกอรี่ ใครที่ไปนั่งโต๊ะป้าติ๋มอะแวะมาเจอกันที่ศิริเบเกอรี่หมดเลยเดี๋ยวรีบบึ่งไปประดิษฐ์โภชนาก่อนร้านปิดเดี๋ยวไปเล่าสรุปให้ฟังอีกทีนะคะ ปากหม้อเจ๊ติ๋มนะคะเป็นร้านที่อยู่ไกลจากตัวเมืองไปประมาณ40นาทีนะน้ำซุปของร้านป้าติ๋มหวานน้ำต้มกระดูกเค็มอ่อนๆรสดีเลยอ่ะไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยแล้วก็กินกับปากหม้อที่มีไส้มีรสชาติต่างๆนะคะตัวไส้เนี่ยเขาจะมีกุ้ยช่ายไส้หวานหน่อไม้ข้าวโพดเต้าหู้สั่งเป็นรอบรอบหนึ่งเนี่ยมี8ตัว8ตัวคือ20บาทนะเขาจะเป็น2ห้องติดกันห้องหนึ่งเป็นโต๊ะกินปากหม้อจะเห็นป้าติ๋มนั่งแค่ปากหม้ออยู่ให้เราเดินไปอีกห้องหนึ่งแล้วเข้าไปนั่งรอตรงนั้นนะเขาจำได้ว่าใครมาก่อนมาหลังพอที่ว่างแล้วเนี่ยเขาก็จะทยอยเรียกมาเป็นรอบๆว่าตรงนี้มานั่งจองคิวตรงนี้นั่งได้ประมาณ 6-8 คนนะคะสั่งน้ำซุปว่าจะเอาอะไรก็จะมีหมูเด้งลูกชิ้นกระดูกเลือดขาไก่ราคาเริ่มต้นที่ 20-60 นะเราสั่งเป็นกระดูกกับลูกชิ้นปักหม้อก็แป้งบางเฉียบไส้ก็รสชาติดีส่วนตัวออนชอบไส้หวานกับหน่อไม้นะคะกุ้ยช่ายจะรสชัดนิดนึงก็แล้วแต่คนชอบจะแนะนำให้ไปกินก็ไม่เชิงเพราะว่าเกรงใจ มันไกลมากแล้วมันก็รอนานมากนะแต่ส่วนตัวเราอ่ะเรา happy นะหลังจากที่ได้กินแล้วอ่ะถ้าอยากจะไปช่วงที่คนน้อยๆป้าติ๋มบอกว่าวันธรรมดาช่วงบ่ายคนจะน้อยนะคะร้านหยุดทุกวันพุธพฤหัสนะคะเปิด 11 โมงถึงบ่าย 3นะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านประดิษฐ์โภชนานะคะเมนูที่เราสั่งไปก็คือห่อหมก1จานมี2ชิ้น150 บาทข้าวผัดปูเล็ก100 บาทหมี่กรอบธนบุรี180 บาท ยาก หมี่กรอบธนบุรีนะคะจานใหญ่มากเลยนะกินได้2คนอิ่มเลยจะเป็นแนวกรอบเบาฟูรสชาติหมี่กรอบจะเป็นหวานอมเปรี้ยวได้ความเปรี้ยวจากกระเทียมดองนะคะอยากได้เค็มอีกนิดก็กินเพลินๆเนาะข้าวผัดปูเค็มอมหวานไม่อมน้ำมันเม็ดนุ่มร่วนนะคะหอมปูถึงแม้จะมีเนื้อปูไม่ได้ตุ้มๆแต่ก็หอมกลิ่นปูนะคะห่อหมกเข้มข้นมากกะทิเข้มครีมมี่เค็มมันอมหวานหน่อยๆรสกลมกล่อมเผ็ดพอดีพอดีหอมเครื่องแกงหอมกะทิใบยอก็นุ่มดีด้วยชอบมากถ้าให้ออนแนะนำนะ ออนแนะนำให้ซื้อห่อหมกกลับบ้าน ชิมเอแคร์ร้านศิริเบเกอรี่นะคะร้านที่ป้าติ๋มป้ายยามาอีกทีชิ้นละ9 บาทเป็นแบบยาวๆแบบนี้ไส้ตุ้มมากหอมวานิลาอ่อนๆไม่หวานเกินไปด้วยนะ ฟินสุดๆไปเลย หยุดไม่อยู่เพลินๆนอกจากเอแคร์แล้วก็มีช็อกบอลแยมผลไม้นี่ช็อกบอลที่ถูกต้องอ่ะมันจะต้องเป็นช็อกบอลที่โรยด้วยน้ำตาลสีๆแบบนี้ เนอะ
ปลื้มไปหมดเดี๋ยวลองกินดูเดี๋ยว
อร่อย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหรั่งไอศครีมนะคะวงเล็บ2มาลีนะเป็นร้านไอติมกะทิมีรสไอติมให้เลือก2รสก็คือกะทิกับวานิลานะคะมี3ราคา50 บาทใส่ท็อปปิ้งได้2อย่าง60 บาทใส่ท็อปปิ้งได้3อย่าง100 บาทใส่ท็อปปิ้งได้4อย่างอันนี้เราสั่งมาเป็น50 บาทนะคะออนเลือกเป็นทับทิมกรอบกับเผือก เป็นไอติมที่มีเกล็ดนิดๆแต่หอมน้ำมะพร้าวชัดๆเลยอะหอมน้ำมะพร้าวสดชื่นมากมีความกะทิเข้ามาให้มัน creamy เล็กน้อยเผือกนี่คือเผือกจริงๆ เผือกเน้นๆเผือกเนียนๆเผือกมากๆเผือกแท้ๆ <laughs> ของพี่เนตรเลือกเป็นขนมไข่กับมะพร้าวกะทินะคะ อ่ะแย่งกินเฉย เด้งๆชิมมะพร้าวกะทิก่อน มะพร้าวกะทิเจ๋งมากอ่ะเป็นเนื้อมะพร้าวแน่นๆดึงๆไม่ใช่มะพร้าวแบบฟูๆที่เราเจอในน้ำแข็งใสนะคะเราจะคลุกขนมไข่ให้มันดูดไอติมขึ้นมา เป็นไอติมกะทิที่หอมน้ำมะพร้าว สดชื่นมากๆ ท็อปปิ้งก็ดี ท็อปปิ้งมีเผือก มะพร้าวกะทิ ลูกชิด สลิ่ม ทับทิมกรอบ แปะก๊วย ฟักทอง ขนมไข่ ข้าวเหนียว ถั่วแดง ข้าวโพด ร้านเปิดช่วงเย็นนะคะ ประมาณ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มเลยเนาะ อยู่ตรงสี่แยกเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกุ้งกรอบบ่อบัวนะคะ ร้านเก่าอยู่บ่อบัว อยู่ตลาดบ่อบัวตรงนู้น ตอนนี้ย้ายมาใหม่ อยู่ไม่ไกลจากตลาดท่าไข่นะคะ เมื่อกี้เรากินไอติม แล้วเราก็เดินข้ามสะพานข้ามแม่น้ำมา แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาก็ถึงตอนเนี้ย 6:30 หมูแดงหมด บะหมี่เหลืองหมด เราสั่งเป็นเส้นเล็กแห้งต้มยำไปนะคะ เขาจะมีเตี๋ยวหมู กุ้งกรอบ ลูกชิ้นปลา โฟยำ โฟทรงเครื่อง ต้มยำสูตรมะนาว แล้วก็พิเศษก็คือจะมีกุ้งกรอบโรยมานะคะ หรือว่าจะสั่งแยกเป็นกล่องๆก็ได้ ชิมเส้นเล็กแห้งต้มยำนะคะ นี่คือร้านที่ 7 ร้านที่ 7 ของเราในวันนี้นะคะ เขาปรุงมาค่อนข้างกลมกล่อมเลยนะ จะเผ็ดนำหวานตาม แล้วก็มีเค็ม หอมมะนาว เปรี้ยวไม่แรง ค่อนข้างจะกลม ถ้ามานี่แนะนำต้มยำเลยค่ะ ตอนแรกมาเห็นป้ายเขียนหน้าร้านว่าหมดแล้ว <laughs> ใจแป้วเลย อ๋อ หมดแล้วคือหมูแดงหมด ใช่ แต่ก็ให้อะไรมาไม่รู้เต็มเลย
กินไปอีกอะ 2 ก้อนนั้นน่ะ
วันนี้เครื่องไม่ครบ ร้านก็เลยคิดแค่ 40 บาท แต่จริงๆอะราคาปกติคือ 50 เป็นร้านที่น่ารักมาก สรุปร้านที่หมีเป็ดชอบที่สุดวันนี้นะคะ 3 อันดับแรก ออนชอบ ปากหม้อเจ๊ติ๋ม อันดับ 1 อันดับ 2 ก็คือชอบหมูสะเต๊ะ ชอบหมูสะเต๊ะผู้ใหญ่ศรีบางปรง
อืม
อันดับ 3 ชอบไอติม
อ๋อ หลังเนี่ยเหรอ? อืม
ชอบไอติม เอแคร์ก็ชอบ
อืม
สูสีกัน 2 อันเนี้ย หมวดขนมยกให้ไอติมกะทิหรั่งสองมาลีนะคะ
อืม
กับเอแคร์ของศิริเบเกอรี่
อันดับ 1 เหรอ
อันดับ 1ให้ปากหม้อ
ก็เจ๊ติ๋มเหมือนกันครับ
ของพี่เนตร อันดับ 1 ก็ปากหม้อเจ๊ติ๋มเหมือนกัน
ใช่ อันดับ 2 ก็เป็นเอแคร์
เอแคร์ศิริเบเกอรี่
อืม ใช่ อันดับ 3 จริง ๆ ก๋วยเตี๋ยวกุ้งกรอบก็อร่อยนะ
อู้ลืม
อืม อืม นั่นสิ
ใช่
มันจะยัดเข้ามาได้ยังไง 3 ร้าน จริง ๆ มัน แล้วมันมีความสูสีกัน
มันมีความอิ่มเป็นจุดได้เปรียบเสียเปรียบด้วย เอาเงี้ยรวมๆนะ ออนชอบทุกร้านของวันนี้เลย
อืม อา ใช่ ชอบทุกร้านเลยใช่
เนอะ
อืม อาจจะมีบางเมนูที่เราไม่ได้ชอบที่สุด แต่ว่าพอรวม ๆ แล้วเนี่ย ทุกร้านมีของดีของเขาอืมใช่
โดยรวมใช่ใช่ใช่ ว้า happy ฉะเชิงเทรานี่จริงๆเป็นเมืองที่มีของดีเยอะมาก
มาก เยอะมาก
วันนี้หมีเป็ดเก็บไม่ครบแน่นอน แล้วก็ไม่สามารถจะตามรอยได้อย่างจริงๆจังๆ ต้องเลือกเอานะคะ เพราะว่าร้านเจ๊ติ๋มอะเราชอบแต่ว่าไกล อาจจะไม่สะดวกสำหรับการตามรอยนะ ถือว่าชมเพลินๆนะคะ โอเคสำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ดูอยู่นะคะ
อืม
ดูอยู่ทางบ้าน ดูทางทีวี ไม่สะดวกคอมเมนต์ หรือว่าช่วยกันคอมเมนต์มาเยอะๆเนี่ย ขอบคุณมากๆเลย ออนอ่านแล้วมีกำลังใจมากๆ จุ๊บๆ บ๊ายบาย